มาเหนื่อยทั้งคนที่อยู่ด้วย
ครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
โอ้
โอ้
ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ
ช็อกโกแลต
เราจะตอนพี่สาวผมกินนี่แหละนะครับ
ติดตาม EP ต่อไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family นะครับ ช่องแห่งความอบอุ่นนะครับช่องแห่งความสนุกสนานนะครับบางวันก็วิชาการไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันที่ต่อไปครับ
น้อยครับ
น้อยมากครับวิชาการไม่ค่อยมี
เช้าอันแสนสดใส
ไม่ต้องบรรยายเดี๋ยวเขาบรรยายเอง
ตีไหม
โคนี่
ตีไข่ไหม
ตีดิ
เอาไข่ได้ไหม
ตอนเช้าอากาศสดใส
ผสมเกลือผสมซีอิ๊วอะไรไหม
ที่บ้านเราเป็นอย่างนี้ป่ะในอุดรเรา
มันต้องหาไม้ หาไม้มาเสียบเอามัน
ต้องทุ่งนาต้องออกไปทุ่งนาแต่บ้านผมอยู่ใน
หาไม้
หมู่บ้าน
มาเสียบเอาหาไม้ ต้นไม้มาเสียบเอา
เป็นไงคะท่านประธานท่านประธานกำลัง
กำลังตีไข่แต่เช้าเลยครับเช้ามาก็ต้องสะกิดไข่ตัวเองก่อน
ประคองดีๆเดี๋ยวก็ตกไม่ต้องกินกัน
ดูไข่สีเหลืองน่าชวนชิมมาก ไข่ประธาน
ไข่ประธาน
อันนี้ก็ไฟ
ประธานอะไรนะประธานย่าง
เมื่อวานนี้ดูว่าประธานดูว่าประธานจะลงไม่ได้
อันนี้ <laughs> ฝ่าย cleansing
ประธานจะลงไม่ได้
ฝ่าย cleansing นะคะเจ้าของบ้านกำลัง cleansing
อะไรอ่ะ ใช่มะพร้าวเหรอมะพร้าวอ่ะ
มะพร้าวมันก้านเล็ก
นี่ต่ำนี่
โอ้ยนู่นไม่ไผ่
โอ้โหคนเป็นลำเลยนะ
คนเป็นลำเอา
มันแทรกแขนงมันอ่ะ แล้วก็ออกเข้ามาใหม่
ว่าทุกเซเว่น
มันก็จะโทรหากันบอกว่าอีรถคันนี้ลักษณะนี้เข้ามา
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
อร่อยมากครับ
เดี๋ยวมีหมูด้วย
ไม่น่าเชื่อว่าอาหารพื้นบ้านของเรานี่
ไข่ไม่สุก
แต่รสชาติยังกับอยู่ภัตตาคาร
เว้ยขึ้นเหลาขึ้นเหลา
นี่
ตายังไม่ได้แกะออกเลย
ที่มายืนอยู่นี่ไม่ใช่หรอกนะ
นี่ครับพี่ๆผมทุกคนนะครับ
มันอุ่นดีตรงนี้
มันอุ่นนะโดนแสง เมนูของเราอะไรพี่เนียน พี่เนียนเมนูของเราอะไร
ก็ได้พาแกเข้าโรงพยาบาล
ซี่โครง
ซี่โครงหมูย่าง
ถ้าแกไม่แพ้
สูตรหมักของพี่แป๋วใช่ไหม
แอลกอฮอล์เลยนี่ให้ลองพี่แป๋วลองดูไม่มีแอลกอฮอล์แค่นิดเดียวมันไม่มีแอลกอฮอล์เลย
มีข้าวจี่ด้วยมีอะไรด้วยนะ
ผลไม้
น้องชาย
โอ้โหสุดยอดเลยกุ๊กโจ้นะครับกุ๊กโจ้นะครับวันนี้กุ๊กโจ้
เชฟโจ้
เชฟ
เรามีผู้ป่วยคีโมยังนอนอยู่
โอ้ยทำไมมันน้อยจัง
ไอ้เดาเนี่ย
โอ้ยนี่ครับถ้าใครพี่น้องถ้าใครถ้าแบบไม่
ใครไปไหนใครไปไหน
ใครไปหน่อย ซี่โครงหมูดำบ่นี่หมูปลา
หมูปลาหมูดำหมูดำ
ที่ดำที่ดำนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อน
นี่
พริกไทยครับ
นี่เห็นว่าเนี่ยนี่นะนี่นะ
มันไหม้ เอาไหม
สวยมากลายสวยมาก
เอาเนยไหม
ไม่ใช่มันนั่นมันสี
พอดีแล้วพอดีแล้ว
นี่
มันใส่เห็นซอสหอยมันก็เลยดำธรรมดา
ใช่ใช่
สำหรับไอ้แม่ครัวของเราวันนี้นะครับ เนียนสีเกตนะครับ
จีมา2 ชั่วโมงแล้ว
จีมา2 ชั่วโมงรอไอ้รอกินก็เป็นเอตลาดบุรีรอกินอยู่ <laughs> รออยู่
ไม่รอแล้วกลัวแล้วเนี่ย
หนาวครับพี่ๆครับ
เฮ้ย
พวกเรายังไม่ได้แต่งหน้าทาผมเลยนะครับ
ในเมืองใหม่เราอ่ะมันมีคุณครูอยู่สองท่าน
ไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ผลที่ออก
โอ้น่ากินที่สุดเลยครับ
ซี่โครงหมูด
ซี่โครงหมูดำเฮ้ยเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด
ครับหมู เดี๋ยวหลุดแล้วไม่ได้กิน
เดี๋ยวจะเป็นอาหารพื้นบ้านจริง
หาพื้นบ้าน
ไปหาพื้นบ้านชิ้นเนี้ยถ้า
เอานี่อีกชิ้นครับ
โอ้นี่ครับ
ไม่อยาก
ล้มหมูเป็นตัวครับ
หลมหมูเป็นตัวเลยซี่โครงอ่อนโอ้
นี่อย่างเงี้ยมาแล้วมาทอด
นี่อันนี้อ่อนครับ อันนี้อ่อน
จัดโดยเสียชัดสายเป
เสียชัดสายเปย์
เสียชักหน้าไม่ถึงหลัง
นอนนอนแต่เป
นอนแต่เป
ลงไปแล้วนะคะสถานที่ประชุม
ไปแล้ว
เยี่ยม
โจอุดรนะครับ สับนะครับโอ้โหยน่ากินมากๆเลยครับเพื่อนๆสุดยอดแห่งพอดีครับแซ่บขนาดแซ่บแน่ๆครับซี่โครงหมูย่าง
แห้งพอดี กินทั้งซ้อนละ
อ่า
อ่าชิมป่ะ
เฮ้ยรอชิมพร้อมกันเลย
อ๋อ
อาชิมชิมรอโอ้สุดยอดเลยครับซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับ
โอ้สุกพอดีกำลังดี
โอ้ยจานสังกะสีใส่โบราณครับด้วยครับนี่
นี่ละของแท้
ของแท้ครับผม
ครับครับ
โอ้โหเป็นไงเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงนะ
อร่อยมาก
โอ้
ยอดว่ะเฮ้ยโจ้
โอ้
จ้อขึ้นเหลาเลยตั้งเช
เดี๋ยวเดี๋ยวทัดสุดยอด
ไม่ ขึ้นเรา
เอสลาลีเอสลาลีชิมแล้วเป็นไงเอสลาลี
อย่างนี้เลย
นี่เลย
ทำไมเนื้อมันแข็งๆวะ
กุ้งอร่อยมาก
อ่า
อันนั้นมันกระดูกพี่
เอาเหรอ
เดี๋ยวดูประธานผมนี่ประธานผม
มากเลยอ่ะ
ประธานผมวันนี้มาอย่างกับญี่ปุ่นเลยใส่แว่นตา ชุดกิโมโน
อสุจิ
อสุจิ
อาจิซัง
ใครครับใคร
โอ้โหเป็นไงพี่สาวเป็นไง
บางค
โอเค
มันขโมงแล้ว
ไม่ผิดหวังจริงกับ
เดี๋ยว
การรอ
โอ้ wangkham ทำไมได้ชิ้นใหญ่จังวะ
มีชิ้นต่อไป
อันเดียวตัวเดียว
คนเดียวก็สวย
เหลือ
มาแล้วมาแล้ว
เหลือแล้ว
แปลบุรีรัมย์มาแล้ว
ปวดกี่โมงแล้วนะยังไม่ตื่นเลย
ไม่ผมให้พวกพี่กินไอ้ของไม่อร่อยนะ
โอ้
เฮ้ย
เอ้ยเอาตัวนี้
อาหารพื้นบ้านวางไว้วาง
อย่าทิ้ง
อย่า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 
อย่าทิ้ง
วางวาง
เอาไปอุ่นเอาไปอุ่น
อุ่นไหม
เอ้ยเอาตัวนี้เอาตัวคนท่านยังไม่ทันกิน
ไม่มือมันไม่สมประกอบ
โอเค
อาหารพื้นบ้าน
ข้างหนึ่ง
อาหารเนี่ย
อาหารพื้นบ้านเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจัดการให้
เดี๋ยวไปนั่น
นี่กับ
เดี๋ยวป้า
ของแซ่บเลยนี่อร่อยเลย
เดี๋ยวเพื่อนส่งคลิปให้พี่ชาย
โอ้นี่ครับนี่ครับ นี่ที่เขาจี้บ้านผมต้องแบบนี้ครับปั้นกลมๆ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ผมมา
ที่บ้านสีเกต
นี่สีเกตครับอุทุมพรพิสัยส่งเขาประกวดนะครับนี่
อยู่ชุมพรพิสัยนะคะ
ครับนี่จีสิละผมเห็นสิละครับ
ดูไม่ดูไม่
นี่เอื้อยผมเห็นเนี่ยโอ้แน่นอนครับพี่สาวคนสวย
ผมจะบ่เอาแบบดำ
ครับดำๆบ่เอาครับเข้าสีขางเอาเนาะเอ้ยเนาะ
เหมือนมีการกระทบนิดหน่อย
อืม เราจะไม่จีข้าวจี่แบบปากช่องนะครับ เมื่อกี้ข้าวจี่แบบปากช่องไม่
จีปากช่องดำ
เนี่ยดูตัวอย่างข้าวจี่ปากช่องพี่สาวครับ ดูคนก็หน้าตาดีนะครับดูพอจี่ออกมาโอ้ย
ก้อนแรก
ช็อกโกแลต
ก้อนแรกและก้อนเดียว
เออเขา
หลังจากนั้นกูจะไม่ทำอีกเลย
จี่ ข้าวจี่แบบคนไทย
กูจะกินอย่างเดียว
นี่ครับยังมีอยู่ครับซี่โครงเรา
กูจะไม่ทำกูจะขี่
นี่เลยสุดยอดนี่ครับ สายอุดรนี่เรื่องย่าง
ไม่ได้กินอาหาร
เรื่องย่างไม่ต้องพูดถึง
กินอาหารง่ายๆอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
คลาสสิก
ง่ายจริงเหรอวะ
ง่าย
กว่าจะได้กินอยู่
เอาถ่ายอยู่ตั้งนานเลยโอ้
ย้อย
โดย
มันโดนไข่
สุดยอดเลยโอ้ยไข่
สวย
บ้านของเอิญมันย้อย มันเยอะ
มันโดนน้ำ
โดนน้ำไข่มันแฉะน้ำไข่
มันก็จะแฉะ
พริกพี่พริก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 ผมจะชอบจี่ข้าวจี่ยังไงรู้ไหม
อะไรมันโดนน้ำมันจะย้อยอย่างนี้หมดเลยเหรอ
เออใช่หมด ผมจี่ข้าวจี่เนี่ย
บุรีรัมย์
เสร็จแล้ว
ถ้าโดนน้ำไข่มันจะย้อย
นี่ครับสูตรบุรีรัมย์ก็จะทำเป็นแบนๆนะอันนั้นข้าวจี่นัดบุรีรัมย์ก็จะเป็นกลมๆไง
กินน้ำกินนี่
ส่วนของปากช่องนั้นรู้สึกยังไม่ผ่านครับเมื่อกี้ไหม้เกรียมเลย
เดี๋ยวผมจะทำเป็นเหมือนบัวลอยอะ
เอาเลย
โอ้โหนี่
โอ้อย่างนี้มันไม่สุก
นี่ นี่สูตรภาคกลางโดยตรงครับประธานผมครับข้าวจี่สูตรไหนนะสูตรบัวลอย
บัวลอย
โอ้อันนี้สูตรวัดบัวลอยนะครับของสระบุรี
แต่ว่า
ทำนี่กับ
กลมบล็อกเลย
โกเด้งโกเด้ง
โกเด้งลูกชิ้น
แต่ว่ามัน
อร่อยไหมอร่อยไหม
เพราะว่าไข่มันซึมเข้าไปยันข้าว
โอ้ใช่ใช่ใช่เคล็ดลับนะ
มองนี่ก็ได้
เคล็ดลับก็ต่างกันนะ
คือว่า
เอาเดี๋ยวก่อน
เราทำหนึ่งก้อนเราจะได้กินครึ่ง
มันปิ้งมาครับเนี่ย
ก้อน
โกเด้งโกเด้ง
อ๋อ
ชิ้นโกเด้ง
ผมนึกว่า
ไอ้โกเด้งไม่ใช่โกเด้ง
เป็นคำคำ
โฮเด้งโฮเด้ง
แม่
เมื่อก่อนผมขายก๋วยเตี๋ยวผมไปซื้อลูกชิ้นโฮเด้งอยู่หน้าหนองแขมมีโรงงาน180 บาท
อะไรนะ
โอ๊ยที่สำคัญเราไม่ได้ใส่เกลือ
นี่ไง
ไม่รู้
ไอ้นั่นเหรอ
ไข่เนี่ย
มวยแบบนี้ไหม
โอ้หน้าไม่ต้องดูเลยอย่างเงี้ยต่อยกันเลยดีกว่าอยู่ด้วย
ครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
โอ้ โอ้ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ขอบคุณมากมากๆนะครับ ที่เราชมรับฟังนะครับเราจะตอนพี่สาวผมกินนี่แหละนะครับ
ติดตาม
ยังไงก็
EP ต่อไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family นะครับช่องแห่งความอบอุ่นนะครับ ช่องแห่งความสนุกสนานนะครับ บางวันก็วิชาการไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันที่ต่อไปครับ
น้อยครับ
น้อยมากครับวิชาการไม่ค่อยมี